นายกป้ายป้ายแดงนะครับท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุขต่อไปก็จะมาเป็นลูกพี่ใหญ่ของพวกผมนะครับตอนนี้ พอพวกผมตกลงกันแล้วนะครับจะขอกราบเรียนเชิญท่านเป็นประธานชมรมนายกอบทเมืองนครราชสีมา นะครับแล้วก็ ท่านอุทัยมิ่งขวัญนะครับว่าที่ประธานสภาเทศบาลนครอีกท่านหนึ่งก็ท่านนายกท็อปนะครับที่ที่รู้ที่รู้สนิทสนมกันนะครับวันนี้ทางชาวตำบลหนองเวียงต้อง กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่คณะของท่านเทวันนะครับได้มา มอบโดยเฉพาะ วัสดุทางการแพทย์นะครับเพราะตอนนี้จำเป็นอย่างมากๆนะครับในการที่จะต่อสู้กับโควิดนะครับทางประเทศเราตอนนี้บ้านเราก็ยังสาหัสของหนองระเวียงติดไปหนึ่งคนนะครับแต่ด้วยความโชคดีและความ สามารถของรพสตแล้วก็ทีมอสมนะครับ ไม่แพร่ระบาดไม่แพร่ระบาดต่อติดคนเดียวนะครับติดจากโรงงานด้วยคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าแย่แน่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยด้วยอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าด้วยด้วยที่พวกเราช่วยกันแล้วก็ พยายามที่จะป้องกันอย่างดีที่สุดนะครับฉะนั้นวันนี้ทีมของท่านท่านถึงแม้ ตำบลหนองระเวียงจะไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ ที่ท่านรับผิดชอบ นะครับอยู่นอกเขตพื้นที่ของสสวัชรพลแต่ท่านก็ได้ไม่ไม่เคยทอดทิ้งเราแล้วก็ยังมีท่านสจรัชดานะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ แต่ขอร้องนะครับ ด้วยความจริงใจตรงนี้เลยนะครับขอร้อง เอาพวกผมกลับเถอะครับ ด้วยที่ตำบลหนองเวียง เขตอำเภอเมืองผมไม่ได้ว่าสสปัจจุบันไม่ดีเลยนะครับแต่ด้วยลักษณะของพื้นที่ตำบลหนองเวียงกำลังมีมหาวิทยาลัย มีเขตอุตสาหกรรมตำบลหนองบัวสลา ก็เป็นตำบลที่มีขนาดใหญ่หัวทะเลยิ่งหัวทะเลเป็นเขตเมืองไปแล้ว เราสามตำบลไปติ่งอยู่มันมันทิศทางการพัฒนาต่างๆมันมันไปได้ยาก นะครับแล้วผมก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะกลับมาอยู่ในเขตอำเภอเมือง เขตอำเภอเมืองซึ่ง ผมมั่นใจนะครับว่าตำบลหนองเวียงกับตำบลหนองบัวสลาหรือหัวทะเลนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุด จุดหนึ่งของอำเภอเมืองเพราะอย่างที่บอกนำเรียนนะครับว่าเรามีทั้งมหาวิทยาลัย เรามีเป็นที่ตั้งของเขตอุตสาหกรรมสุราษฎร์ธานี เรามีถนนวงแหวนรอบนอกซึ่งกำลังตัดผ่าน ถนนสายฉอก็อยู่ติดเราเราอยู่ตรงตรงจุดที่แบบ นึ่งมันเป็นกำลังมันต้องพัฒนาร่วมกับทางอำเภอเมืองนะครับมันเราปล่อยเราให้เราไปอยู่ ควบกับโชคชัยควบกับหนองบุญนาคมันมันมันไปต่อไม่ได้ นะครับซึ่งวันนี้ อีกสักพักนี่ผมมีนัดกับท่านนายกอบจนครราชสีมาเพื่อคุยเรื่องไฟที่ไฟแสงสว่างเขาบอกว่ามันจะหลุด ท่านนายก เอกภพท่านนายกจำเริญท่านโทรมาตามว่านัดเราสามตำบลต้องไปคุยกับท่านนายกอบจ นะครับว่าทำไมไฟแสงสว่าง ถึงจะไม่มาต่อตรงนี้ตอนนี้หนองเวียงโชคดีครับเพราะหนองเวียงได้ไฟแสงสว่างตั้งแต่ทางเข้าสวนประเทศยาวเข้ามา ผมจะนำเรียนอีกครั้งนะครับ คนที่เริ่มต้นถนนสี่เลนสายนี้คือท่านวัชรพลโตมรศักดิ์ ท่านเป็นคนที่เริ่มตัดเส้นแรกตรงหน้าตลาดโอแจห้างบประมาณห้าล้านบาทครับตอนนั้นสมัยนั้น ท่านเป็นสสในเขตพื้นที่กว่าจะดึงงบประมาณมาได้ค่อนข้างยาก แต่หลังจากนั้นหลังจากนั้น ด้วยการทำงานของพวกเราครับพวกเราร่วมกันทั้งสามตำบลทั้งหัวทะเลทั้งหนองบัวสลาทั้งหนองระเวียง จนกระทั่งได้ถนนสี่เลนจนถึงหน้าโรงเรียนถึงหน้าอนามัยแห่งนี้แหละครับ จะไม่ตบมือท่านอีกสักครั้งเหรอครับ งบประมาณทั้งหมด งบประมาณทั้งหมดที่มานะครับหนึ่งร้อยล้านบาทครับ กว่าจะเส้นกว่าจะเสร็จสิ้นถนนเส้นนี้
ก็มาหลายคนนะครับมีท่านสจมีท่าน นายกป้ายแดงนะครับในเขตเทศบาลเมืองโคราชอย่าลืมนะครับเข้าเมืองโคราช ไม่ต้องพกสตางค์ไป <laughs> หิวข้าวตอนไหนแวะไปที่เทศบาลเมืองได้ นะครับเรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่า ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเนี่ยเราตั้งขึ้นมาไว้ ในช่วงที่ ประเทศเราเกิดวิกฤต นะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับหลังจากที่เราเริ่มมีวิกฤตของ โควิดนะครับเราก็ตั้งศูนย์นั้นตอนนั้นศูนย์เราก็แจกจ่ายอาหารสด นะครับทำหน้ากาก แล้วก็ทำเจลทำแอลกอฮอล์นะครับก็แจกจ่ายทั่วกันนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยมันยืดยาว แล้วตอนนี้ก็ผลปรากฏว่าเป็นเราเรียกว่าเวฟสาม หมายถึงเกิดมาครั้งที่สามที่รุนแรงและหนนี้ถือว่า เป็นสถานการณ์ที่รุนแรงที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่เคยนะที่จะมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยสามสี่พันคน ปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อสามสี่พันคนโดยเฉพาะในกรุงเทพคลองเตยเอยหรือแคมป์คนงานต่างๆที่เราได้ยินข่าวในเรือนจำก็ติดกันเป็นพันๆคน นะครับในโคราชเราเองก็มีติดแต่ยังโชคดีว่าเราเนี่ยมีอสม อสมเป็นทัพหน้าที่จะไปดูแลแล้วก็มีพวกผู้นำท้องถิ่นนะครับท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านไปช่วยกันดูว่ามีใครติดเป็นกลุ่มเสี่ยง จะทำอย่างไรจะต้องควอรันทีนสิบสี่วันจะต้องทำยังไงเนี่ยก็ได้พวกเราเนี่ยช่วยกันถือว่าพวกเราเป็นผู้เสียสละจริงๆนะครับ
จะบอกว่าเรายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเนี่ยนับถึงวันนี้สองปีแล้วนะครับสำหรับการสู้กับโควิดนะครับแล้วก็มีหน่วยงานเนี่ยยื่นมือให้ความช่วยเหลือเรามากนะครับรวมไปถึงนะครับมาถึงปีนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากพูดนะครับก็คือ จากท่านที่ ทั้งท่านพี่เทวัญแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็พี่โตเนี่ย ตอนเนี้ยเราฉีดวัคซีนกันไปแล้วนะครับโคราชนะครับฉีดไปร่วมกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ ยังไม่มีคนที่ปรากฏอาการแม้กระทั่งแพ้รุนแรงเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับแล้วก็วัคซีนทางเลือกก็จะมาอีกนะครับรับรองว่าพอแน่นอนนะครับสำหรับวัคซีนสำหรับคนตอนแรกเราได้นัดวัคซีนวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมก็ไม่ทำการนัดนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม ตอนยี่สิบแปดเนี่ยผมคาดแล้วว่าวัคซีนน่ะจะมาไม่ถึงเราแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นอย่างเป็นจริงครับท่านผู้ว่าก็ออกมาออกออกออกหน้ารับแทนพวกเราด้วยนะครับว่าวัคซีนน่ะไม่พอผมก็เลยไม่นัดเป็นรายตัวนะครับตอนผมมานั่งปริ้นเอกสารเป็นแบบทั้งคืนน่ะนะครับปริ้นเอกสารเพื่อทำใบนัดตัวต่อตัวเพื่อจะเอาไปส่งให้ที่บ้านนะครับแต่ก็อย่างอย่างที่ทราบกันนะครับก็เลยว่าขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับแต่วัคซีนครั้งหน้านะครับถ้ามาแล้วนะครับขอขอเรียนเชิญเลยเนาะแม่แม่ป้าป้าปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับแล้วก็อสมทุกคนเลยนะครับอสมพวกเราเนี่ยได้ฉีดไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนที่เหลือเนี่ย อยากให้ไปรับวัคซีนซะนะครับเพราะว่าเราจะเป็นแนวกันไฟให้กับคนข้างหลังได้นะครับเมื่อวัคซีนมาจริงๆเนี่ยเราจะเป็นแนวหน้านะครับที่สามารถจะเป็นโล่ป้องกันแนวหลังนะครับแนวหลังนี่หมายถึงใครครับบุตรหลานนะครับเพราะว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนแน่นอนนะครับเพราะว่ายังไม่มีผลิตขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี่ยที่เขาไม่ได้ฉีดถ้าพวกเราปฏิเสธการฉีดนะครับพวกเราก็จะเกิดรูโหว่ของเกราะนั้นนะครับแล้วก็จะทำให้พวกเราก็จะติดนะครับแล้วบุตรหลานจะเป็นคนติดต่อไปนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่